ทัศนะของอิสลามเกี่ยวกับเรื่องของสินบน อิสลามคือศาสนาที่มีคำสอนที่สอดคล้องเหมาะสมกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์และเป้าหมายของการวางบทบัญญัติของอิสลามคือเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นและนำมาซึ่งผลประโยชน์ของมนุษย์ดังนั้นทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในโลกใบนี้อิสลามมีข้อชี้แนะทุกๆเรื่องในเรื่องของการให้สินบนและการรับสินบนอิสลามมีคำสอนสำหรับสินบนเช่นคนที่เขาละเมิดอธรรมผู้อื่นหรือโกงผู้อื่นแต่พอถึงเวลาที่จะบังคับใช้กฎหมายในการเอาผิดเขาได้ให้เงินผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีเพื่อให้พ้นผิดหรือเขาต้องการที่จะทำงานอะไรสักอย่างแต่ไม่มีคุณสมบัติในงานนั้นหรือเขาต้องการตำแหน่งหากเขาไม่ใช้เงินซื้อตำแหน่งนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะไปสู่ตำแหน่งนั้นได้สำหรับเรื่องนี้อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าและพวกเจ้าจงอย่ากินทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าระหว่างพวกเจ้าโดยมิชอบและจงอย่าจ่ายมันให้แก่ผู้พิพากษาเพื่อที่พวกเจ้าจะได้กินส่วนหนึ่งจากทรัพย์สมบัติของผู้อื่นด้วยการกระทำสิ่งที่เป็นบาปทั้งๆที่พวกเจ้ารู้กันอยู่คำว่ากินทรัพย์นั่นหมายถึงการนำไปใช้ในธุรกิจอื่นๆด้วยคำว่ากินทรัพย์ของพวกเจ้านั่นหมายถึงทรัพย์ผู้อื่นทั้งนี้เนื่องจากอิสลามถือว่ามุมินกับมุมินนั้นเสมือนร่างกายเดียวกันจ่ายให้เป็นสินบนหมายถึงสิ่งซึ่งเป็นที่ต้องห้ามโดยบัญญัติศาสนาและหะดีษของท่านนบีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรแท้จริงท่านนั้นได้สาปแช่งคนที่ให้สินบนและคนที่รับสินบนและคนที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้ให้สินบนและผู้ที่รับสินบนบันทึกโดยซาวบานจากหะดีษนี้เป็นการชี้เห็นว่ามันเป็นบาปใหญ่เพราะท่านนบีได้สาปแช่งผู้ที่กระทำในเรื่องนี้รวมถึงผู้รู้เห็นในเรื่องนี้ด้วยดังนั้นมุสลิมสมควรที่จะหลีกห่างจากการกระทำเช่นนั้นเพราะเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์และท่านรอซูลไม่ชอบให้กระทำและเป็นการกินทรัพย์สินของผู้อื่นโดยอธรรมเช่นเมื่อมีการเลือกตั้งเราไปเอาเงินจากผู้ที่สมัครแลกกับการใส่คะแนนให้เขาถือว่าเป็นการกินทรัพย์สินของคนอื่นโดยมิชอบเช่นเดียวกันคนที่เอาเงินไปแจกคนอื่นนั้นแสดงว่าเขาเป็นบุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติที่จะดำรงตำแหน่งเลยใช้เงินซื้อหรือเขาเรียกว่าสินบนและแน่นอนคนที่ให้เงินนั้นเมื่อเขาได้รับตำแหน่งของเขาก็ต้องคิดที่จะเอาเงินที่เขาออกไปคืนมาโดยต้องหาโอกาสในการโกงกินจากทรัพย์สินของส่วนรวมดังนั้นทั้งผู้ให้และก็ผู้รับถูกสาปแช่งจากท่านรอซูลเหมือนกันซึ่งหมายความว่าอยู่ในสถานะเดียวกันพฤติกรรมเหล่านั้นมุสลิมจะต้องละทิ้งอย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวและแน่นอนผู้ที่ถูกสาปแช่งนั้นการใช้ชีวิตของเขาจะไม่มีความจำเริญอย่างแน่นอนเพราะการได้ตำแหน่งหน้าที่มาจากการให้สินบนหรือแม้กระทั่งคนที่ทำหน้าที่ด้านกฎหมายที่ให้ความยุติธรรมต่อผู้คนเมื่อเขารับเงินเขาสามารถที่ทำให้คนที่มีความผิดให้เป็นผู้บริสุทธิ์ได้และสามาร ทำให้ผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ที่มีความผิดได้ นี่คือบางส่วนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นเนื่องจากการรับสินบน มันสร้างความเสียหายต่อสังคมและตัวบุคคล ฉะนั้นผู้ศรัทธาจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับสินบนในรูปแบบต่างๆ สุดท้ายนั้นเราขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ปกป้องบรรดามุสลิมจากความชั่วทั้งปวง ผม ดีเจพี่ดำ